นี้ยาดาจะมาทำ วุ้นลูกตาค่ะ
ทำอะไร ทำวุ้นลูกตาเหรอคะ ยาดาจะเอาตาเป็นสีอะไรบ้างยาดาใส่สีผสมสีไปเลยนะคะ
สี ใช่ค่ะ ง่าย Yadaพาซ่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับยาดาอีกแล้วนะคะวันนี้ยาดาจะมาทำ วุ้นลูกตาค่ะ
วุ้นลูกตา
ทำไมเหรอคะ
ทำได้เหรอ
ได้
แล้วมันมีส่วนผสมอะไรหรอ
เดี๋ยวแนะนำให้ดูเลยค่ะ
โอเค
อันนี้คือผงวุ้นแบบใส่กระป๋อง
ผงวุ้นแบบใส่กระป๋องแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้เราใช้ผงวุ้นแบบไหนคะ หน้าตาเป็นแบบไหนคะ ผงวุ้น
นี่ค่ะ
ต่อมาคืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
สีผสมอาหารค่ะ
สีผสมอาหารนะคะ
รู้ไหมคะมีกี่สี 7สีค่ะ
มี 7สีเลยนะ แล้วอันนี้คืออะไรคะ
หลอดดูดสีผสมอาหารค่ะ
โอเคค่ะ ถัดมาคือ
น้ำมะพร้าวค่ะ
No น้ำกะทิค่ะ
เอาเหรอโอ้โห เหมือนน้ำมะพร้าวเลย
น้ำกะทิจ้ะ อันนี้ก็คือ
พิมพ์ค่ะ
พิมพ์ทรงกลมนะคะแล้วก็นี้
ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
พิมพ์ทรงกลมอันใหญ่ๆเนาะ
ใหญ่มากใหญ่กว่าตัวหนูอีก
จ้ะ แล้วอันนี้คืออะไรคะ
ไม่ตวง
ถ้วยตวงแล้วอันนี้อะไรคะ
ช้อนใช่ไหมคะ
ช้อนชาใช่ไหม
อ๋อช้อนชา
อันนี้เป็นแก้วเก็บอุณหภูมินะคะ ไว้สำหรับเก็บวุ้นนะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
โอ เค ขั้นตอนแรกนะคะเราต้องแช่ผลวุ้นแรกก่อนค่ะ
เราต้องแช่ผงวุ้นทิ้งไว้ 15-20 นาทีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาดูมาก
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ว่าจะเป็นไง
อันนี้คือผงวุ้นที่คุณแม่แช่ทิ้งไว้แล้วนะ 15 นาทีนะคะ โอเค
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาคนผงวุ้นนะคะ ให้ละลายนะ ไงคะ ตื่นเต้นไหมคะ โอ้โห
เดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลกับเกลือกันนะคะใส่ไปทั้งหมดเลยนะ
จ้ะ
อันนี้เกลือค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะคนให้ น้ำตาลละลายนะคะ อันนี้คุณแม่ใส่น้ำตาลทรายแบบ น้ำตาลทรายอ้อยนะมันก็เลยเป็นสีอย่างเงี้ย จริงๆต้องใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ
ใส่กะทิลงไปค่ะ
โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะรอให้ มันเดือดอีกครั้งหนึ่งเราถึงจะปิดไฟนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังต้มวุ้นใสอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปพักให้เย็นแล้วก็เอาไปผสมสีนะคะ ทำเป็นสีลูกตานะ เดือดน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพักให้มันเย็นก่อนนะคะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรลูก มาผสมสี มาทำสีลูกตานะ
ดับ
นี่เป็นวุ้นใสที่คุณแม่เอาไปต้มไว้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณแม่ตักแบ่งใส่ถ้วยก่อน
อุ้ย
โอเคค่ะ นี่นะเราก็ตักแบ่งใส่ถ้วยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาผสมสีกันนะคะ
นี่ค่ะหนูเริ่มจากสีแดงก่อนเลยนะคะ
เกดาจะเอาตาเป็นสีอะไรบ้างเกดาใส่สีผสมสีไปเลยนะคะ
สี โอเคค่ะ
กดทีละนิดลูกโอเค แดงพอไหม
ค่ะ
ถ้าแดงไม่พอใส่ไปอีกได้ค่ะ ใส่ไปอีกนิดนึงก็ใส่ไปอีกก็ได้
ได้ค่ะ นี่เหมือนน้ำแดงเลย
ไปสีอะไรคะ
สีอันนี้ดีกว่าค่ะ
สีฟ้านะคะ
เดี๋ยวหนูใส่เองค่ะ
อ่ะพอก่อนค่ะ คนเลยค่ะ ต่อไปสีเขียว
เขียวค่ะ
โอเคค่ะ
น้ำเขียวน้ำเขียวขายจ้าขายจ้า
ต่อไปเราก็จะมาผสมสีดำนะคะเป็นลูกตาดำ
โอเค
สีดำมันต้องใช้สีอะไรมาก
สีแดงกับสีน้ำเงินใช่ไหมคะ
มาลองดูกันนะคะ อายาดาลองคนสิคะ เป็นสีดำไหม ดำปีเลย ดำพอไหมคะ
น้ำพอแล้วค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาหยอดเป็นลูกตาดำอันเล็กๆเล็กๆโดยใช้อันนี้นะ เราก็จะมาใส่ลูกตาขาวกันแล้วค่ะ ยาดาก้มลงไปต่ำๆเลย คุณแม่เทเลยนะคะ หยอดไป
อุ้ย
คุณแม่ขอเทเลยนะคะ เพราะว่าทำช้าไม่ได้นะ วุ้นมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะ ถ้าเราทำช้า
โอ้ยไม่ทำอย่างนี้เลยก็ได้นะ
ใช่ มันต้องทำอย่างนี้เลย
ไวมาก
ไม่ทันแน่นอนค่ะ วุ้นจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ
เสร็จแล้ว
ถ้ามันเป็นฟองอากาศเราเอาตัวนี้ค่ะไปสะกิดให้ฟองอากาศมันแตกหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ต่อเลยค่ะ อันเล็ก
โอ้ได้เลยค่ะ
เพราะว่ามันเซ็ตตัวแล้วค่ะ
A few moments later.
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแกะวุ้นแล้วนะคะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองแกะก่อนนะ
ขอให้ได้นะ นี่อยากให้มันเหมือนมาก
นี่นะคะ แกะออกมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆแกะแป๊บนึง แต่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 ตรงนี้เป็นฟองอากาศนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องคว่ำค่ะ
อยากกินอยากกิน
คว่ำนะคะ แต่ไม่ออกไม่ออก
ง่าย
เอ๊ะ ออกมาหนึ่ง ลูก
นี่ค่ะเยลลี่ลูกตาของเราพี่เหมือนของจริงอ่ะ
นี่เยลลี่ลูกตาออกมาแล้วจ้า
อุ้ยสองลูก ลองกินได้ไหม
ลองกินได้ ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิลูกเป็นยังไง
นี่ค่ะเยลลี่ลูกตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแบบทำเอง
วันนี้ที่ตาเบี้ยวค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดนึง นี่สีแดง
อร่อย
เป็นยังไงคะ
อร่อยมากแกะปลามากิน อร่อย
อันนี้เราล้างมือด้วย
เยี่ยม
น้ำยาล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ค่ะเหมือนของจริงเหมือนที่เขาทำมากเลย
นี่กินแล้วไม่อันตรายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เด็กๆอยากทานให้คุณแม่ทำได้นะคะ
ดูจากคลิปนี้ก็จะได้ทำเลยอร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวเราอยากลองแกะอันใหญ่ก่อนใช่ไหม
ได้หนูแกะ
ได้ มามาเอานี้เปิดมาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูลูกตาบิ๊กบึ้มนะคะ
นี่ค่ะแกะมาแล้ว
อันใหญ่ ต่อ แมว ลูกตาไม่ติดนะคะ
เอ้า
อันใหญ่ อันนี้ไม่สำเร็จนะคะ
ดู
อันนี้ลูกตาไม่ติดนะคะ อันใหญ่
เอาแบบไม่ติดแต่หนูชอบตรงนี้นะคะ
อย่างนี้ก็ได้ไงลูก โอ้โห
ทุกคน
เนี่ย อ่ะ ก็จะมาเติมเส้นเลือดของลูกตากันนะ
ถ้าเป็นจักรๆใช่ไหมคะ
ใช่
เอ๊ะ
เราก็จะแบบ
ทำน่ากลัว
แต้มไป
เอ๊ะถูก
ให้มันเหมือนแบบเส้นเลือดเห็นไหมคะ นี่นะ เป็นไง เป็นไงคะ
สวยมากแล้วก็น่ากลัวด้วยค่ะ เอาไปหลอกเพื่อนๆวันเทศกาลวันฮาโลวีนได้นะเนี่ย
ใช่ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ
สวย
นี
สวย
่ เขียนเบาๆนะ นี่เสร็จแล้วหนึ่งอัน เขียนให้เบามือที่สุดนะคะ
จะชิมกันนะคะ ดูซิจะเป็นไงขอชิม
กินเลย
โอ๊ยทำไมโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวจะกินตาให้ดูนะคะ
โอ๊ยเป็นไง <laughs> เป็นไงคะ
ตามาเลยค่ะ
ทำยากไหมคะลูกเยลลี่ลูกตา
เออก็ย่างนิดหน่อยนะ
ยากนิดหน่อยเพราะว่าตอนเราเทวุ้นน่ะ วุ้นมันจะเซ็ตตัวเร็วใช่ไหมลูก เราก็ต้องรีบทำใช่ไหม ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
วุ้นลูกตา
ไม่ต้องไปซื้อเลยทำก็เหมือน สำหรับวันนี้ Yada Pazaa ขอตัวไปกินวุ้นลูกตาก่อนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆด้วยนะบ๊ายบาย Yada Pazaa ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ